โยโยโย
สวัสดีครับทุกคนแล้วก็สวัสดีคนที่สำคัญที่สุดในงานนี้ก็คือน้องออฟโรดนะครับ ก็พี่อยากจะบอกออฟโรดว่า อ่าพี่เห็นออฟโรดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พี่ ดีใจมากๆแล้วก็ไม่ได้ดีใจแค่ในฐานะของออฟโรดที่ประสบความสำเร็จในวันนี้พี่ดีใจที่ออฟโรดมีคนรักออฟโรดมากมากมายเยอะจริงๆแล้วก็ พี่ดีใจที่วันนี้ออฟโรดมีความสุขสามารถใช้ชีวิตได้อย่างที่ออฟโรดอยากจะใช้ พี่ดีใจที่ตอนนี้ออฟโรดอยากทำอะไรออฟโรดก็ได้ทำแล้วเหมือนกับวันนี้เหมือนกันที่ออฟโรดอยากจะสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองมันก็ออกมาเป็นผลงานที่เรียกได้ว่าเป็นออฟโรดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การทำอะไรต่างๆซึ่งพี่พี่เห็นออฟโรดพยายามตั้งแต่ day one คือ อย่างที่ทุกคนคงรู้แหละว่าออฟโรดเริ่มจากศูนย์เนาะอืมจริงๆอย่างที่ออฟโรดบอกว่าจะเริ่มตั้งแต่ติดลบแต่ว่าตอนนี้ออฟโรดไม่ได้แค่ศูนย์แล้วก็ติดลบแล้วอะออฟโรดแบบพัฒนามาไกลมากแล้ววันนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกศิลปินหนึ่งคนวันนี้ยินดีกับผลงานชิ้นนี้ออฟโรดด้วยนะครับที่ ตั้งใจทำขึ้นมาให้แฟนคลับให้แฟนเพลงได้ดูกันแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนคง มีความสุขแล้วก็ตั้งตารอผลงานต่อๆไปของโรดก็วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบไม่ได้ไปร่วมงานได้จริงๆก็ congratulations อีกหลายๆรอบแล้วก็ขอให้ผลงานนี้เป็นประตูสู่โอกาสอันต่อๆไปของออฟโรดแล้วก็ทำเป็นอีกผลงานหนึ่งที่อยากให้ออฟโรดได้ภูมิใจกับมันว่าตอนนี้ออฟโรดเป็นศิลปินที่สร้างผลงานออกมาได้ดีมากๆครับก็ congratulations แล้วก็ ขอบคุณที่พยายามมาตลอดแล้วพี่ก็ดีใจที่เห็นออฟโรดมีความสุขวันนี้และพี่เชื่อว่า ออฟโรดจะมีความสุขที่ยิ่งกว่านี้ไปแน่นอน congratulations นะ
ขอเสียง เวทีเลยนะครับ
ครับ
คิดถึงมากทุกคน
คิดถึงมาก
แก๊ง Last One นะครับ
last แก๊ง last one
นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ successful มาก ๆ เลยนะครับ มากันขนาดนี้เขาก็บอกเลยว่าเขาอยากมา แต่เขามาไม่ได้
อืม ใช่
นอกจากส่ง วี ที อาร์ มาแล้ว
ครับ
คนสุดท้ายเนี่ย
ครับ ยังไง
เมื่อกี้
อะไรอีก
เขาฝากของมาให้ด้วยนะ
ฮะ
เขาฝากของมาให้พี่มามอบให้กับออฟโรดนะครับเอามาเลยจ้า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอ้ย
ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับต้าห์อู๋
เออครับ พี่เอาเชื่อเชื่อป่ะว่าเมื่อกี้แบบขอเหอะ อย่า อย่าอย่าแบบมามีคลิปพี่อู๋ อะไรเงี้ยเพราะว่าผมมารู้ว่าเป็นต่อ ต่างอยู่ต่างประเทศพี่เจลเขาติดงานไดมอนด์ก็ละครเวที ส่วนพี่อู๋นี่คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาติดแต่ว่า คงขอให้มาทันแหละเพราะว่าอันนี้แต่ว่าเฮ้ย แล้วเมื่อกี้ใจผมฝ่อแล้วเพราะว่าเออเห็นคลิปแล้วผมผมพูดมาชื่อแรกเลยไอ้โล้น เพราะว่ามันเป็นคำที่ติดปากฮะตอนสมัยเขาตัด skinhead อะไรเงี้ย แล้วเขาก็มาทันเนี่ยเราหอบมาเลย
เฮ้ย
<laughs>
แล้ววันนี้ไม่รู้เซ็นทรัลติดอะไร ผมอยู่แยกราชประสงค์ปล่อยมาไฟเขียวทีละสามวิสามวิจะ
เออ
พี่นั่งอยู่รถอะพี่อยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
<sighs> เดี๋ยวเมื่อกี้ต้องให้พี่มิกลงไปขับรถแล้วพี่ก็วิ่งขึ้นมาแทน
โอ้โห ทุ่มเทขนาดนี้ตบมือให้เขาหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่มาได้ไงไม่มาได้ไงงานสำคัญขนาดนี้
โอ้
วันนี้วันนี้
ทานตะวันเหมือนเดิม
วันนี้แอบดูตั้งแต่ในแฮชแท็กแล้วหล่อนะเนี่ย
เอ้ยเขามีใหม่แล้วออฟเดี๋ยวพาไปเที่ยวรอบโลก ไปดูแสงเหนือไปเปล่า
ไปแต่ก่อนไปดูแสงเหนือพี่ขอไปดูสิงห์เหนือเสือใต้ก่อนเลย
อะไรวะเนี่ย
รู้จักปะ
ไม่รู้ด้วยคืออะไร
นักร้องบอยแบนด์คู่หนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าคู่เราก็เท่ สรุปขับใจปะเนี่ย
ครับใจอยู่ได้แค่เธอ เออ เออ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  เออเออโอ้โหเป๊ะ
spoil ยับเลยคนนี้
ท่าเต้นเพลงผมฮะเมื่อกี้
เต้น spoil เลย
เต้นโชว์ไปยัง
ยัง
อ้าว หลอกพี่ไม่ได้หรอกหรอก
หลอกอะไรยังไม่ได้โชว์เลย
นี่แล้วดูดู teaser The Wicked ยัง
เฮ้ย
ต้าอู่เขายังไม่โชว์
เฮ้ย
เอาเหรอ
แกเขาเห็นท่าเต้นเพราะแก
เอาเหรอ
ยังไม่ได้โชว์เลย
จริงไหมเนี่ย
จริง
จริง
โชว์ไปแล้ว
ยัง
โชว์อะไรพี่อู๋เขาหลุดนัก spoil เนี่ยเห็นปะรู้เยอะเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้เพลงใหม่พี่ White Rabbit
ใช่เหรอไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
<laughs> พอละมั้งพอรู้หมดแล้วเนี่ย
เอาขอเสียงปรบมือให้กับต้าอู่ด้วยนะครับต้าอู่ครับ วันนี้น้องชายของเราอยู่ตรงนี้ เชื่อว่าต้าอู่มีอะไรมากมายอยากบอกแน่นอนเลย บอกหน่อยนึง พี่พูดผิดเหรอ ไม่ใช่น้องเหรอ ให้เขาพูดเองแล้วกัน
ครับ
ก็ ทุกคนครับวันนี้ออฟโรดก็จริงๆก็เป็นศิลปินแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เขา เป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าศิลปินจริง ๆ ก็ภูมิใจภูมิใจมากๆ จริง ๆ ภูมิใจมากๆ เพราะว่า อย่างที่พูดไปในคลิปเนาะออฟโรดแบบ เริ่มมาตั้งแต่ไม่ใช่แค่ศูนย์อะออฟโรดยังบอกกับพี่ว่าออฟโรดแบบติดลบ คือจะเริ่มก็เริ่มยากกว่า เพราะ อะไรก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายออฟโรดก็พาตัวเองมาถึงตรงเนี้ย ออฟโรดก็ต้อง ให้เครดิตตัวเองเยอะๆมากๆเพราะออฟโรดเก่งมาก สิ่งที่อยากจะบอกคือ อย่างที่บอกไปในคลิปอีกแล้ว พี่ดีใจวันนี้ดีใจที่ เราอยู่กับออฟโรดในวันที่จะกินก็คิด จะเต้นก็คิด จะทำอะไรก็คิด คิดไม่ใช่คิดแค่ว่า คิดแค่ว่าทำได้ไม่ได้ แต่ว่าทำได้แล้วจะเสียอะไรไปไหมทำแล้วมีความเสี่ยงอะไรบ้าง ถ้าเต้นไม่ดีจะออกมาเป็นยังไง ถ้าทำงานพลาดไปครอบครัวจะไปยังไงชีวิตออฟโรดจะไปยังไงต่อ วันนี้แบบดีใจ วันนี้แม่ยูก็อยู่ที่นี่ เออป้ายูก็ อยู่ที่นี่ ครอบครัวยูมาอยู่ที่นี่ ดีใจที่ได้เห็นออฟโรดในวันนี้ที่ ที่มีความสุขอะ แล้วก็ อืม อยากเห็น อยากเห็นออฟโรดมีความสุขทุกๆวันจริงๆไม่ต่อจากนี้ไม่ได้ ไม่ได้อยากเห็นออฟโรดคือออฟโรดจะทำอะไรต่อจากนี้พี่เชื่อแล้วว่าออฟโรดทำได้หมดทุกอย่างเลย จะร้องจะเต้นจะแสดงมัน you พิสูจน์ให้คนได้เห็นแล้วว่า you ทำได้ จากนี้พี่แบบอยากให้ออฟโรดมีความสุขแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เป็นศิลปินแล้ว เนี่ยมีผลงานของตัวเองแล้ว ภูมิใจในความเป็นออฟโรดได้แล้วนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับต้าห์อู๋ครับ และก็มาจริง ๆนะครับ มาเซอร์ไพรส์กับพวกเราด้วยนั่นเองนะครับ ขอบคุณต้าห์อู๋ด้วยนะคร
ขอบคุณ
สุดยอด
ับ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
ับ